คาไปโปรดักต์นำเสนออีกหนึงคันสวยๆเลยนะครับันนี้อันนี้เป็นคิวของรีโวนะครับตัวนี้เป็นตัว Z e t e dition นีครับตัว Z e dition นะฮะกันนี้จากภายในสีดำนะฮะปรับมาเป็นสีแดงเลือดนกหรือว่าแดงมะเมียวหรืออีกสีนึ่งที่เรียกกันนะฮะก็คือ y ายแดงอันแล้วแต่ว่าจะเลือกกันนะครับ เรียกกันว่าเป็นสีเรียกว่าอะไรแต่ถ้าผมก็บอกว่าอ่ะเป็นสีวายแดงแล้วกันนะครับผมจะได้เข้ากับปูพื้นปูพื้นคันนี้เป็นทำพุ่มบ่อแบบสวมนะครับนี่สวมทับของเดิม่ผมถ่ายดูข้างหลังนะฮะสวมทับนะฮะดูแทบไม่ออกว่าเป็นตัวสวมเลยนะครับแล้วผมมาถ่ายมาให้ดูคู่หน้านะฮะ ทําทกระเป๋าหลังสองข้างนะฮะหนังเราเป็นหนังลามิเนตนะครับคําว่าลามิเนตคือประกอบด้วยฟองน้ําประกอบด้วยผ้าทีคอร์ดในหลังนะฮะผ้าทีคอร์ดแล้วก็หนังหนึ่งหนหน,มนึมินต็มนี่สวยๆเลยครับองค์กลางก็ยังใช้งานได้ปกตินะฮะนี่ใส่แก้วน้ําก็ยังใส่ได้นะครับแล้วก็รัดลงไปอย่างนี้นะครับชอบสีไหนนี่มาที่ร้านนี่นะครับรอ,อรับกันได้เลย แต่ครั้งนี้เข้ามาช่วงวันนี้วันเสาร์ลูกค้าเยอะนิดหนึ่งเลยนานกว่าปกตินะครับอันนี้ด้านหน้านะสวมทับลงไปนะครับสีแดงมะเมียวนะได้เย็บสีเหลืองแล้วก็นี่ปูพื้นห้าดีนะฮะปูพื้นห้าดีอันนี้ของผมเป็นพลาสติกนะครับของทางร้านนี่เป็นพลาสติกใช้กับทนทนนี่ต้องเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าเป็นยางนี่ก็จะสึกง่ายแต่ว่าพลาสติกนี่จะแข็งแรงทนทานและจะมีหมุดทองเหลืองนี่ครับมี <Okay. S 1> แผ่นพลาสติกสอดอยู่ด้านในนี่นะ เก็บงานเรียบร้อยหมดนะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็มีบุล็อกตรงนี้การลื่นนี่คือ5 D ที่ได้มาฐานนะครับัว3ม,มิลนะครับชอบสีไหนนี่โทรมาคุยกันก่อนได้0809950637นะครับ0809950637นะแล้วก็ข้อดีชุดสวมคือไม่เสียบ่อเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดออกทุกอย่างก็คือกลับสู่เดิมๆนะครับไม่เสียรถนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณลูกค้าใจดีนะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ